สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ ก็มาพบกับคุณยายบัวลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เช้าวันพุธนะคะ คุณยายบัวลอยก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ที่วังทะลุนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อควานก็กำลังอาบน้ำนะคะ ล้างดินออกให้คุณยายนะคะ และระหว่างที่อาบน้ำนะคะ ก็กินกล้วยอีกเช่นเคยค่ะ เติมพลังก่อนไปทำงานนะคะ ดูแก้มสิคะ <laughs> อาบน้ำไปด้วยนะคะ กินไปด้วยนะคะ ฟินอีกแล้วนะคะ เราจะมาเดินตามคุณพ่อควานนะคะ อันนี้อาบน้ำด้วย อาบน้ำด้วยฝักบัวอีกแล้วนะคะ ดูผิวหนังคุณยายสิคะ ดำเมื่อมเลยค่ะ <laughs> ท้องตึงมากเลยค่ะ อาบน้ำสะอาดสะอาด ก่อนจะไปหาเพื่อนๆที่วังทะลุนะคะ โอ้ <laughs> โอ้
แล้วแล้วคุณยาย
อึแล้วนะคะ คุณยายบัวลอย ค่ะ ดูหน้าแบบชัดๆนะคะ หน้าคนฟินแบบชัดๆนะคะ วันนี้นะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนผลไม้หวานๆให้คุณยายและเพื่อนๆนะคะ ชาวช้างตกงานนะคะ ได้ที่วังทะลุนะคะ ที่ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ อย่าลืมอุดหนุนอาหารผลไม้หวานๆให้คุณยายบัวลอยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลอยแก้มยุ้ยของเราด้วยนะคะ พ่อควานเอาหญ้ามาให้อีกแล้วค่ะ กินกล้วยเสร็จกินหญ้าต่อนะคะ ก็เดินไปทำงานต้องใช้พลังงานนะคะ ต้องเติมพลังก่อน เติมพลังก่อนนะคะ ฟินอีกแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จกินต่อ ทั้งอาบทั้งกินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ คุณยายของเรา เช้านี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนผลไม้หวานๆนะคะ ให้คุณยายบัวลอยและเพื่อนๆนะคะ ที่ช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย